จะหมดเกล็ดของอาจารย์บิ้ว พวกนี้เราก็ขูดขูดออกแสะออกค่อยๆ แล้วก็ขัดให้เสร็จแล้วก็ จีจ๋า ในเมื่อเราสร้างมันขึ้นมาแล้วก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันสมชื่อกับที่ว่าเป็นเจ้าเกล็ด แค่สร้างเกล็ดมันขึ้นมาแต่สวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้ แต่คือ มันคือสิ่งที่เราชอบ ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ FC จ๋า ถ้าถามว่าได้อะไรนะ ได้ในสิ่งที่เราชอบ และก็ได้งานที่มันท้าทายอย่ามองว่ามันเป็นการแค่งานเชื่อมธรรมดา แต่ถ้ามองให้ลึกแล้วมันไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลยมันเหมือนการฝึกมือของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว่าผมจะเสริม เพิ่มเติม มันคืองานศิลปะชนิดหนึ่งนะจ๊ะ FC จ๋าอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ อืม ทำไมต้องจี้ก่อนนะถ้าผมจี้แถวนี้เลยปุ๊บมันชอบเสียหาย บางอันมันก็ออกยากเพราะมันฝัง เวลาเราเชื่อมยัดไส้ บางอันก็ออกง่ายจะออกยาก ออกยากออกยากบ้างง่ายบ้าง พวกนี้ก็ฝังอยู่ไม่ออก คือเราเชื่อมการเชื่อมแต้มเกล็ดไล่ลงอ่ะบางทีมันก็ไอ้นี่ ตัวนี้มันน่าจะ สงสัยจะเชื่อมแล้วก็ระวางลวดเชื่อมไม่สม่ำเสมอกัน ซึ่งทำให้ระวางแต้มตรงนี้เยอะเกิน ตัวนี้ระวางลวดเชื่อมเกล็ดทีเกินไปซึ่งทับซ้อนกันอันเก่าโดยที่เราเชื่อมแล้วเรามันมองไม่เห็นเราไม่ได้เคาะสแลกออกแล้วเราก็เชื่อมทับซ้อนกันแต่ก็ มันคืองานศิลปะ ไงจ๊ะ FC จ๋า จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นตามดนะเพียงแต่ว่ารอยเกล็ดมันทับซ้อนกันนั่นคือมันเลยไม่ค่อยสวย จะหมดเกล็ดของอาจารย์บิว พวกนี้เราก็ขูดขูดออกแสะออกค่อยๆ แล้วก็ขัดให้จุดมันก็ มันก็ออกเป็นไอ้นั่นดีหน่อย พอสังเกตนะจ๊ะ FC จ๋าเจ้าเกล็ดมดแดงเชื่อมของอาจารย์บิว <laughs>